ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจครูถาพลังแห่งการคิดบวกและภาษาอีสานค่ะเข้ามาในเพจนี้นะคะปรับจิตพิชิตเป้าหมาย ได้อย่างรวดเร็วและก็สำเร็จนะคะ กดติดตามเพจนี้ไว้นะคะค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ คุณสวยนะคะสวัสดีค่ะคุณสุ สวัสดี มีดีนะค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านวันนี้ครูถาก็นำสาระดีๆมาฝากนะคะเกี่ยวกับ7นิสัยที่ถ่วงความเจริญ เราต้องรู้ว่านิสัยไหนที่ทำให้ ถ่วงความเจริญหรือว่าทำให้ ชีวิตเราเน่ะไม่ดีขึ้นไม่รุ่งเรืองขึ้นถ้าเรารู้แล้วเราก็คือไม่ทำในจุดนั้นหรือว่าไม่ทำในสิ่งนั้นเราก็จะมีชีวิตที่รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองดีไหมคะใครว่าดีพิมพ์ดีหน่อยค่ะ ไม่ทราบว่าได้ยินชัดเจนไหมคะตอนนี้ครูถาลืมไมค์หรือเปล่า โอเคได้ยินถ้าได้ยินชัดเจนพิมพ์หนึ่งมาให้หน่อยค่ะพิมพ์หนึ่งมาให้หน่อยค่ะ รับทุกท่านค่ะ ทีนี้นี่ข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่งวันนี้จะไปเร็วหน่อยเพราะว่าติดอบรมนะคะ ในข้อที่หนึ่งที่บอกว่านิสัยที่ทำให้คุณไม่รุ่งเรืองหรือว่าไม่เจริญขึ้นก็คือ ความอดทนค่ะเรามีความอดทนน้อยนะคะจะเห็นว่าบางคนนี่ทำงาน มีความอดทน แต่ก็คือทำงานแป๊บหนึ่งแล้วก็ขาดความอดทนก็คือไม่อยากทำต่อรู้สึกว่ามันยากมันเหนื่อยก็หยุดไปเลยคนที่ ทำงานไปแล้วแล้วก็หยุดไปเลยเนี่ย มันก็ไม่สำเร็จจริงไหมคะ ไม่สำเร็จเพราะว่าเราทำเราอยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งนั้นอยู่แต่ทำไปหน่อยรู้สึกเหนื่อยรู้สึกมีปัญหาพอมีปัญหาก็คือไม่อยากแก้ไขหยุดระหว่างทางหยุดกลางคันก็คือทำไม่จบทำไม่เสร็จทำไม่ สำเร็จในจุดนั้นมันก็คือความล้มเหลวคนที่มีความอดทนน้อย ก็จะ ขาดความ สมบูรณ์แบบก็คืองานมันไม่สำเร็จมันไม่ลุล่วงเหมือนกับเขาบอกว่าเป็นนักขุดทองเนาะขุดทองไป2เดือน3เดือนขุดไป3เดือนมันยังไม่เจอทองนะก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็หยุดไปเลยแทนที่เหลืออีกอยู่50เมตรก็จะถึงแล้วอย่างนี้นะ แล้วคนอื่นเข้าไปขุดพอเข้าไปขุดแค่50เมตรเขาก็ไปเจอทองได้สมบัติมากมาย เพราะว่ามันจบไงมันจบแต่คนที่ทำไปทำไปแล้วมันไม่เห็นผลแล้วรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ขาดความอดทนเขาก็เลยไม่ได้ในสิ่งนั้นเราก็เหมือนกันนะคะไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็ตามถ้าเราทำไปแล้วมันยังไม่จบยังไม่เสร็จเราต้องทำต่อให้จบแล้วก็ให้สำเร็จ มันถึงจะรู้นะคะว่าผลมันเป็นอย่างไงจริงไหมคะ ถ้าเราทำไปแล้วมันไม่จบมันก็ ล้มเหลว มันไม่ได้นะมันไม่ได้ดังใจที่เราคิดหรือว่ามันไม่ได้ตามเป้าที่เราวางแผนไว้ฉะนั้นคนที่มีความอดทนน้อยหรือว่ามีความอดทนต่ำ ความสำเร็จก็ไม่เกิดขึ้นค่ะถ่วงความเจริญของเราฉะนั้นเราจะต้องฝึกความอดทนให้มากพอมองถึงเป้าหมายมองถึงผลลัพธ์ในการทำงานอะไรก็ตามถ้าเรามองเห็นเป้าหมายมองเห็นผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจินตนาการภาพเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะประสบผลสำเร็จค่ะในข้อที่2นะคะสวัสดีค่ะทุกท่านเข้ามาแล้วก็พิมพ์ชื่อเล่นให้ด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ในข้อที่2ก็คือ เราจะไม่เสียเวลากับการพูดในเรื่องที่ไร้สาระ เรื่องไร้สาระเกี่ยวกับอะไร ก็คือเรื่องของคนอื่น เรื่องของคนอื่นเช่นการนินทาคนอื่นการไปเอาเรื่องของคนอื่นมาพูดมาเมาส์แล้วก็สนุกปากอันนี้ก็คือเป็นเรื่องไร้สาระมันไม่เกิดประโยชน์ต่อตัวเราเนาะ เราควรที่จะมุ่งเป้าหรือว่าดูที่เป้าหมายของเราดูที่ชีวิตของเราเราจะทำยังไงให้ชีวิตเรานั้นพัฒนาให้มันรุ่งเรืองขึ้นให้มันดีขึ้นกว่าเดิมดีกว่าเมื่อวานนี้อย่างน้อยนี่ดีขึ้น 1% นะมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะชีวิตเราก็จะก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะคะก้าวหน้าไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ เราก็คือเราต้องดูที่ตัวเองอย่าไปเม้ามอยเรื่องของคนอื่นเนาะถ้าเราไปพูดเรื่องของคนอื่น เวลาที่เราจะพัฒนาเวลาที่เราจะไปเรียนรู้เวลาที่เราจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะมันก็เสียไป บางทีนี่สนุกปากนะคะสนุกปากเพราะอะไรเพราะไปพูดคุยกับเพื่อนๆใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้คนนั้นก็หยิบเอาเรื่องอาจจะเป็นเรื่องหลายๆส่วนใหญ่เนาะถ้าพูดกันในกลุ่มเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องลบๆเรื่องร้ายๆเรื่อง อะไรที่ไม่ดีของคนนั้นคนนี้ก็มาคุยกันนะคะเสวนากันซึ่งมันก็เสียเวลาเฉยๆเป็นเรื่องที่ไร้สาระฉะนั้นถ้าเราอยู่ในจุดนั้นอยู่เราก็ต้อง เดินหนีไป ไปทำงานของเราไปโฟกัสที่เป้าหมายของเรา มันจะทำให้เรานั้นมีเวลาในการพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะชีวิตเราก็จะรุ่งเรืองมากขึ้นถ้าเรา ไปคุยแต่เรื่องที่ไร้สาระมันก็เสียเวลาในการพัฒนาตัวเองเนาะค่ะในข้อที่ 3คนที่ชอบเสี่ยงโชคตอนนี้ใครบ้างที่ชอบเสี่ยงโชคมีไหมคะ ถ้ามีพิมพ์มีให้หน่อยค่ะ บางคนนี่ก็ชอบเสี่ยงโชคนะ บางคนนี่เสี่ยงเยอะ เอาเงินเดือนของตัวเองนี่เอามาก็คือทุ่มทุนไปเสี่ยงโชคตอนกลางคืนนี่ต้องฝันเก็งเลขนะคะเก็งหวยมีนะคะคุณครูถานี่เคยมีเพื่อน ที่มีลักษณะแบบนี้ก็คือตอนคืนนี่ฝันเขาบอกว่าฝัน บางวันมันก็ฝันตรงตัวได้นะคะบางวันมันก็ฝันไม่ได้แต่ก็มาคุยแล้วก็ไปซื้อชอบเสี่ยงโชคนะคะมีจ้า มีถ้าเราเสี่ยงไม่เยอะมันก็โอเคเนาะแต่ถ้าเราเสี่ยงเยอะๆหมายถึงเงินเดือนทั้งเดือนเรานี่ทุ่มทุนสร้างนะเอาไปซื้อเดือนหนึ่งมันมี2ครั้งใช่ไหม หวยหรือว่าลอตเตอรี่มันก็ทำให้เราบางทีถ้ามันได้ก็โอเคแต่ถ้าไม่ได้นี่แหละนะคะมันก็เสียไปนะคะคนไหนที่ชอบเสี่ยง โชคนะคะเราก็ต้อง เพลาๆลงหรือว่าเลิกได้เลิกดีกว่านะคะเขาบอกว่าการพนันเนาะหรือว่าการพนันหรือว่าการทำแบบนี้น่ะมันไม่ทำให้คนเจริญเหมือนกับที่พระอาจารย์ท่านอาจารย์บอนะคะก็บอกว่า เกี่ยวกับการซื้อหวยหรือว่าเล่นเสี่ยงโชคตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราเอาเงินที่เราจะไปซื้อนี่เอาไปหยอดคลังไว้ทุกวันทุกวันเราไม่ซื้อแล้วเราพอมาเปิดดูอีกทีหนึ่งมันเยอะมาก ถ้าเราไปทบทวนเนาะในการซื้อหวยนี่ หรือว่าซื้อลอตเตอรี่นี่เราก็ซื้อไป นานๆมันจะถูกทีใช่ไหมคะตัวเลขนั่นแหละค่ะ แต่มันก็เป็นความสุขของ คนเราเนาะบางคนก็ชอบแตกต่างกันนั่นแหละค่ะแต่เราก็ถ้าเกิดว่าเล่นอยู่เราก็เพลาๆน้อยลงกว่าเดิมเนาะน้อยลงกว่าเดิม ให้ชีวิตมันตื่นเต้นตอนนั้นโอเคไม่ยอม <laughs> ไม่เยอะโอเคถ้าไม่เยอะมันก็เป็นความสุขของเราถ้าได้มามันก็ตื่นเต้นใช่ไหมมีความสุขอันนั้นก็ใช่บางคนก็โชคดีนะ บอกว่ามันโชคดีมันก็หลายอย่าง มีเห็นบอกว่าถ้าเรามีตัวเลขตัวเลขพลังตัวเลขนะเหมือนกับหมายเลขโทรศัพท์อันนี้ครูถาก็ยังไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่หรอกนะคะเพราะว่าถ้าพลังตัวเลข เหมือนคนที่มี ตัวเลขที่ดีมันจะดึงดูดทรัพย์เข้ามาหาตัวเราซื้อหวยบอกว่าตัวเลขนี้ซื้อหวยถูกซื้อลอตเตอรี่ถูกมีบางคนนี่ไปซื้อไปลงทุนซื้อ เลขเบอร์นั้นมาแล้วก็มันก็ถูกจริงๆนะคะบางทีก็ถูกต่อกัน3งวด4งวด กลายเป็นว่าหลงระเริงในจุดนั้นนะคะอันนี้ ก็เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลเนาะค่ะ แต่ของเราก็ทำงานเรามีความคิดที่จะทำงานให้ประสบผลสำเร็จแล้วก็คิดว่าเราสำเร็จ เรามีความสุขในจุดนั้นดีกว่านะคะดีกว่าที่จะเสี่ยงโชคเนาะ เสี่ยงโชคก็ความเสี่ยงก็มีเยอะนะคะไม่รู้วันไหนมันจะถูกเนาะ เดือนบางเดือนนี่ทั้งปีไม่ถูกก็มีนะซื้อทุกปี ซื้อทุกงวดทุกงวดเดือนละ2ครั้งนะคะแต่ทั้งปีนี่ไม่เคยถูกก็มีแต่คนก็ด้วยใจรักก็จ่ายเงินไปจ่ายเงินไปถ้ามาทบทวนดูนี่ เยอะมากนะคะถ้าเราไปลงทุนก็อาจจะได้เงินมาเยอะแล้วเนาะค่ะในข้อที่4นะคะมีเป้าหมายในชีวิตที่ ไม่แน่นอนนะคะคนที่ มีนิสัยถ่วงความเจริญก็คือไม่มีเป้าหมายในชีวิตหรือว่าไม่มีเป้าหมายแต่ไม่แน่นอน เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แต่เราไม่ควรที่จะเปลี่ยนเป้าหมายเนาะถ้าเราทำยังไม่สำเร็จเรามีเป้าหมายของเราให้เราทำให้สำเร็จในเป้าหมายแต่ละเป้าหมายก่อน แล้วเราค่อยเปลี่ยนใหม่ แต่บางคนนะก็ชอบเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แต่ทำงานไม่อดทนนะทำไปนิดหน่อยก็รู้สึกเบื่อแล้วก็เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือไม่ประสบผลสำเร็จสักอย่าง เราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน สมมุติว่าเราจะค้าขายขายของเราจะขายอะไรเราก็ต้องดูนะคะว่าสินค้าของเรานั้นมันดีไหม มันดีมีประโยชน์ต่อผู้คนไหมมีประโยชน์ต่อตนเองไหมพอเราใช้เราใช้และถูกได้ดีแล้วเราบอกต่ออันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญเนาะถ้าเรามีความเชื่อมั่นก็คือเชื่อมั่นในสินค้าเราสามารถที่จะ พูดนะคะพูด ให้เขาเชื่อแล้วเขาก็เห็นจากตัวเราที่มีการเปลี่ยนแปลงนี่แหละนะคะมันก็จะทำให้สินค้าเรานั้น เข้าไปถึงผู้คนได้มาก คนเขาเห็นด้วยกินแล้วดีกินแล้วก็รู้สึกมีประโยชน์ต่อตนเองมันก็จะทำให้เป็นประโยชน์ต่อทุกๆคน นั่นแหละค่ะ มันก็จะประสบผลสำเร็จแต่ถ้าเรา รู้สึกว่าอันนี้ก็ดีคนนั้นเขาทำรู้สึกรวยแล้วก็กระโดดไปทำอันใหม่อีกไปเรื่อยๆนะคะไม่หยุดอยู่กับที่มันก็รู้สึกว่าเลื่อนลอยเนาะไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนั่นเองนะคะฉะนั้นเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแล้วทำให้มันจบทำให้มันสำเร็จเราจะรู้ว่าเราทำได้ เราต้องบอกว่าเราทำได้มันถึงจะทำได้ผมชอบ หัวร้อนเหรอหัวร้องเหรอหรือหัวเราะคะ ผมชอบหัวเราะ ไหมหัวร้องหรือหัวเราะหมายถึงอะไรคะ ถ้าหัวเราะอ่ะคนถ้าหัวเราะนี่เขาบอกว่าหัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใส ให้เราหัวเราะหัวเราะหรือว่ายิ้มนี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะมันส่งเสริม พลังบวกให้กับตัวเราด้วยอย่างน้อยนี่ตัวเราบางทีนี่เรื่องเครียดมาแต่เรายิ้มได้เราหัวเราะได้ มันก็จะทำให้ชีวิตเราเป็นสุขค่ะ สุดยอดสุดยอดมากค่ะถ้ายิ้มได้หัวเราะได้ทุกๆวันก็จะเป็นสิ่งที่ดีครูถาก็เคยเข้า Miracle Morning เนาะก็จะมี การออกกำลังกายการนั่งสมาธิแล้วก็มีอันหนึ่งก็คือหัวเราะ5นาทีทุกคนหัวเราะพร้อมกันพลังงานหัวเราะหรือว่าคลื่นพลังงานเนี่ยมันจะจูนเข้าหากันเนาะทำให้ชีวิตมันมีความสุขแต่ละวันนี้เราหัวเราะนะคะให้มีหัวเราะเนาะมียิ้มแย้มแจ่มใสกับตัวเองหัวเราะให้ตัวเอง นะคะหัวเราะ หาเรื่อง ขบขันหรือว่าหาเรื่องตลกตลกให้เรามีชีวิตที่แบบมีความสุขนะให้ชีวิตมีความสุขนั่นนะคะ ค่ะ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคนที่ไม่มีเป้าหมายชัดเจน มันก็ทำอะไรไม่สำเร็จเพราะว่ามันไม่มีเป้าหมายไม่รู้จะไปทางไหนนะคะรู้สึกเลื่อนลอยฉะนั้นนี่ ปีใหม่ใกล้จะถึงแล้วเราต้องคิดแล้วว่าเราปีหน้านี่เราจะมีเป้าหมายเราจะทำอะไรเราคิดวางแผนแล้วก็เขียน list รายการออกมาว่าเราจะทำอะไรบ้าง ในแต่ละวันในแต่ละเดือน จนถึงปีเป้าหมายเราก็จะสำเร็จถ้าเรามีเป้าหมายมีการวางแผนแล้วตั้งใจทำให้มันสำเร็จไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม เราทำได้ค่ะเราเชื่อว่าเราทำได้ใครคิดว่าเราทำได้พิมพ์มาหน่อยค่ะบอกว่า ฉันทำได้ค่ะ ทำในสิ่งที่เราต้องการทำในสิ่งที่เราปรารถนาและเราก็จะทำได้จริงๆเพราะเรามีความเชื่อไงคะเรามีความเชื่อความคิดความเชื่อมันจะกำหนดความรู้สึกความรู้สึกมันจะกำหนดการกระทำให้เราได้กระทำได้สำเร็จ เรามีความเชื่อทำได้ทำได้นะคะพิมพ์มาเลยค่ะทำได้นะคะทุกคนทำได้เพราะทุกคนมีความเก่งมีความสามารถ เป็นหนึ่งเดียวอยู่แล้วนะคะทุกคนเป็นหนึ่งเดียวอยู่แล้วทุกคนนี่มีความเก่ง ที่แตกต่างกันเนาะ ไม่มีใครเลียนแบบได้นะคะเรามีเอกลักษณ์เป็นของเราอยู่แล้วเราเก่งอยู่แล้วนะคะ เรามีเป้าหมายของเราให้ชัดเจนแล้ววางเป้าหมายทำตามเป้าหมายแล้วเราก็จะประสบผลสำเร็จค่ะ นิสัยอย่างหนึ่งก็คือนิสัยที่5เนาะนิสัยอะไรนิสัยเป็นคนหน้าใหญ่ใจโตหน้าใหญ่ใจโตเคยเห็นไหมคะคนแบบนี้นะคะก็คืออวดรวยแต่ไม่รวยจริงอันนี้ก็คือหน้าใหญ่ใจโตก็บอกว่า มีคนมาชมว่า รู้สึกว่าอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีเราก็เอาตามเขาแต่ไม่มีเงินก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อมาเพื่อบอกว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่ร่ำรวยเป็นคนที่มีกินมีใช้เยอะแยะ พอมองข้างหลังนี้หนี้สินท่วมท้นอันนี้ก็ไม่ควรที่จะทำเนาะค่ะนิสัยที่หน้าใหญ่ใจโต คนจนถ้าทำตัวรวยไม่มีวันที่จะรวยค่ะ ถ้าเป็นคนจนเนาะแต่ถ้าคนรวยทำตัวให้เป็น คนจนมันก็จะไม่มีวันจนนะ ค่ะฉะนั้นเราต้องดูนะคะเราก็ทำตัวเหมือนกับเรา อยู่ในปัจจุบันนี่แหละนะคะมีความเหลือเฟือในใจนะคะ รวยในแบบฉบับของเราเนาะ ไม่เกินไปนะไม่โอเวอร์นะไม่โอเวอร์นั่นแหละค่ะ เราทำให้ชีวิตเรามีความสุขในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นการจับจ่ายใช้สอยเงินทองนะคะหรือว่า ชีวิตของเราให้มีความสุขทำอะไรที่เรามีความสุขแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน นั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมแล้วให้เราทำต่อไปนะคะแต่ไม่ใช่เป็นคนที่หน้าใหญ่ใจโตเนาะ กู้หนี้ยืมสินมาเพื่อบอกว่าตัวเองรวยแต่ทั้งที่เราไม่รวยเดี๋ยวมันก็จะพอกพูนไปเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นปัญหาให้ลูกให้หลานต่อไปนะคะ ต่อมาในข้อที่6ก็คือนิสัยที่อิจฉาริษยาคนอื่น การอิจฉาหรือว่าริษยาคนอื่นนั้นเป็นนิสัยลบ ที่ไม่ควรเกิดขึ้น ถ้าเห็นเขาสำเร็จเห็นเขารวยหรือว่าเห็นเขามีอะไรที่ดีเราควรที่จะชื่นชมแล้วบอกว่าสิ่งนี้ฉันชอบฉันมันเป็นของฉันนะคะก็คือดึงดูดสิ่งนั้นมา เรา ดึงดูดด้วยความคิดของเราเราบอกว่าสิ่งนี้ฉันชอบ ฉันรัก ขอบคุณมากนะคะก็คือขอบคุณในสิ่งนั้นเหมือนกับเราได้ในสิ่งนั้นมาไม่ว่าจะถูกลอตเตอรี่ หรือว่ามีความสำเร็จในชีวิตของแต่ละคนให้เราไปยินดีไปชื่นชมแล้วรู้สึกว่าเรานั้นเป็นสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว สวมการเป็นความรู้สึกเหมือนเราได้ เขาสำเร็จก็เหมือนเราสำเร็จเขามีเงิน ถูกลอตเตอรี่5ใบ6ใบก็เหมือนเราได้เงินเป็นหลายๆล้านรู้สึกแบบนั้นให้มีความรู้สึกแบบนั้น แล้วมันก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาตัวเราค่ะให้เรารู้สึกอย่าไปอิจฉาอุ้ย ทำยังไงมันได้ รู้สึกอิจฉามากนะคะอันนั้นไม่ควรที่จะมีในตัวเองเนาะอารมณ์อิจฉาเป็นอารมณ์ลบ ไม่ควรทำให้เกิดขึ้นในตัวเรา ข้อต่อมาข้อที่7ก็คือ คนขี้เกียจ นิสัยที่ขี้เกียจมันถ่วงความเจริญของเรานะคะขี้เกียจทำอะไรก็ขี้เกียจ พอจะทำหน่อยก็รู้สึกว่ามีข้ออ้างไม่อยากทำมันยากเกินไปแก่เกินไปฉันไม่เก่งเทคโนโลยีอันนี้ก็คือข้ออ้างเพื่อจะทำให้เรานั้นไม่ทำก็คือขี้เกียจนะคะ ฉะนั้นนี่เราต้องปัดความขี้เกียจออกไปอันไหนที่เราบอกว่ามันยากเราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่บอกว่ามันง่ายฉันทำได้แล้วบอกตัวเองว่าฉันทำได้แล้วเราก็เรียนรู้ศึกษาพัฒนาเพื่อจะทำให้มันได้แค่ใจเราคิดความคิดเรานะคะเราคิดเราเชื่อว่าเราทำได้เราคิดเราเชื่อว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเรา สิ่งนั้นมันก็จะเกิดขึ้นค่ะแต่ถ้าเราบอกว่ามันยาก มันทำไม่ได้มันเหนื่อย มันก็จะรู้สึกตามความคิดความเชื่อของเราที่เราพูดเราคิดเราเชื่อนั่นแหละค่ะนะคะฉะนั้นนี่เราก็ควรที่จะ เปลี่ยนใหม่เนาะเปลี่ยนใหม่ ให้มีความคิดความเชื่อว่าฉันทำได้ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามคุณก็จะทำได้ในสิ่งนั้นและ สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราต้องการมันก็จะได้มาตามความคิดความเชื่อของเราค่ะ นิสัยทั้ง7นิสัยตอนนี้เรา มีไหมคะถ้ามีเราต้องปัดออกนะคะนิสัยแบบนี้ต้องปัดออกนิสัยอะไรบ้างเอาทบทวนอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะ ค่ะ นิสัยอันแรกก็คือคนที่มีความอดทนน้อย ถ้าเรามีอยู่เราทำงานอะไรต้องทำให้จบทำให้เสร็จ ทำให้เรียบร้อยเราก็จะพบความสำเร็จ นะคะเราไม่ย่อท้อไม่เหนื่อยเหนื่อยเราก็ทนหนักเราก็สู้ นิสัยที่สู้หรือว่าขยันมุ่งมั่นตั้งใจคนที่สำเร็จเขามีกันค่ะ ข้อที่2ก็คือไม่พูดเรื่องไร้สาระเรื่องอะไรที่มันไร้สาระเราอย่าไปเสวนาอย่าไปเสียเวลากับเรื่องนั้น นะคะไม่เสียเวลากับเรื่องที่ไร้สาระ เราก็จะมีเวลาในการพัฒนาตัวเองในการเรียนรู้ในการศึกษาในการสร้างความดีให้เกิดขึ้น นะคะ ข้อที่3ก็คือเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคนิสัยที่เสี่ยงโชคถ้ามันมีอยู่ถ้าเรายังเลิกไม่ได้เนาะเลิกไม่ได้เราก็เผาลงก็คือน้อยลงหรือว่าเลิกไปได้มันจะดีมากนะคะเพราะว่ามันจะมีเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะ ค่ะถ้าเกิดว่าเราเสี่ยงโชคแล้วเสี่ยงแล้วมันไม่ได้มันก็ต้องหยุดคิดหรือว่าลองประเมินตัวเองว่าเราซื้อตอนนี้เราเขียนไว้เราซื้อไปเท่าไหร่เดือนนี้ซื้อไปเท่าไหร่ครั้งนี้ซื้อไปเท่าไหร่ ลองรวมสิสัก3เดือนมันได้ทุนได้กำไรไหมถ้ามันได้กำไรก็ทำต่อเนาะแต่ถ้าไม่ได้กำไรเราก็ต้องหยุดทำอย่างนี้มันจะรู้นิสัยหรือว่ามันจะปรับตัวเองได้เลยค่ะถ้าเราคิดแบบนี้เนาะเอาลอง มาทบทวนมาดูว่ามันเป็นยังไงถ้ามันได้กำไรทำต่อถ้าไม่ได้กำไรก็คือเลิกไปเลยนะคะมันจะไม่ต้องไปเสี่ยงโชคเสียเวลาอีกบางทีนี่ จะเห็นคนที่ชอบซื้อหวยเนาะนอกจาก ไปเปิดดูไปเรียนรู้แล้วก็ไปเสวนากับเพื่อนข้างบ้านนี่เสียเวลาไปแล้วนะ คุยแต่เรื่องนี้แหละเรื่องตัวเลขไหนมันเด่นมันอะไรอย่างนี้นะเราก็เสียเวลาไปแล้วนะคะ ค่ะ ข้อที่4มีเป้าหมายคนที่ไม่มีเป้าหมายนะคะก็คือไม่มีเป้าหมายในตัวเองที่ชัดเจนมันก็เลื่อนลอยทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จฉะนั้นคนที่ไม่มีเป้าหมายมันก็จะถ่วงความเจริญของเราเราเป็นคนหนึ่งเราต้องมีเป้าหมายในชีวิตปีหน้าเราจะทำอะไรให้สำเร็จเขียนไว้แล้วก็เขียน list รายการกิจกรรมที่เราจะทำเพื่อให้มันสำเร็จนั่นแหละค่ะ มันก็จะสร้างความสำเร็จให้เราได้ง่ายๆนะคะถ้าเรามีเป้าหมายมีกิจกรรมที่ชัดเจนในการที่จะ ดำเนินชีวิตหรือว่าทำให้มันสำเร็จตามเป้าหมายที่เราอยากมีอยากได้อยากเป็นค่ะ ข้อที่4ข้อที่4ไปแล้วเนาะข้อที่5ถ้าเป็นคนหน้าใหญ่ใจโตเราก็ต้องปรับตัวเองนะคะ แต่ถ้าเราไม่เป็นมันก็ไม่เป็นไรนะคะเรารู้ตัวเองเนาะก็คือรู้ตัวเองว่าเรานั้นทำอะไรอยู่มีอะไรอยู่แล้วเป็นอะไรอยู่อย่าเป็นคนหน้าใหญ่ใจโตกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อให้คุณชื่นชมว่าเรานั้นเป็นคนรวยเป็นคนเก่งนะคะทั้งที่เราก็ไม่มีอะไรเลยนะคะอันนั้นก็ไม่ดีเนาะค่ะ ไม่น่าใหญ่ใจโตนะ ต่อมานะคะในข้อที่ 6เราไม่อิจฉาใครคนที่เขาสำเร็จคนที่เขา รวยไม่ว่าจะเป็นกี่ล้านหลายๆร้อยล้านพันล้านให้เราชื่นชมเขาให้เรารู้สึกว่าเราน่ะ มีเหมือนเขาเป็นเหมือนเขารู้สึกแบบนั้นรู้สึกดีมีความสุข ให้เข้าไปคลุกคลีเนาะถ้าพูดไปแล้วก็คืออยู่กับคนที่สำเร็จอยู่กับคนที่ร่ำรวยไปเรียนรู้นิสัยใจคอไปเรียนรู้แนวทางไปเรียนรู้แนวคิด ว่าเขานั้นรวยได้อย่างไรนะคะอันนั้นก็จะทำให้เราดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาตัวเรานะคะถ้าเรา ได้พูดจากับคนที่สำเร็จเนาะมันก็จะดึงดูดความสำเร็จมาหาเราได้เราจะมีแนวคิดวิธีการหลายๆอย่างนะคะในชีวิตของเราได้ค่ะ ส่วน ข้อที่7เนาะข้อที่7ก็คือไม่เป็นคนเกียจค้านเนาะถ้าเป็นคนเกียจค้าน มันก็คือเป็นนิสัยที่ ไม่ให้เราเจริญถ่วงความเจริญของเราทำอะไรก็ไม่อยากทำคนที่เกียจค้านเนาะถ้าคนขยันเขาจะทำทุกอย่างไม่ว่าจะ เป็นอย่างไรเนี่ยเขาสามารถทำได้ทุกอย่างนะคะทำได้ทุกอย่างที่เขาต้องการทำได้หมด ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นอย่าเป็นคนขี้เกียจถ้าเป็นคนขี้เกียจทำอะไรก็ไม่สำเร็จอยู่แล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะโอป้าขอบคุณค่ะ เราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะแบ่งปันความรู้ความสุขทำให้ชีวิตเรา ดีมีความสุข เราเลิกนิสัยที่ไม่ดีที่กล่าวไปทั้งหมด7ข้อนะคะ เราไม่ทำจุดนั้นนะคะขอบคุณมากค่ะโอป้า ขอบคุณค่ะ นิสัยที่ไม่ดีเราเลิกไปเลยนะคะเราเริ่มต้นในปีใหม่ทำอะไรที่มันดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิตก็คือเริ่มจากความคิดความเชื่อว่าเรานั้นคิดดีนะคะเราคิดดีพูดดีและทำดีต่อเนื่องไม่หยุด สิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นเพราะ แรงดึงดูดเนาะถ้าพูดไปแล้วแรงดึงดูดถ้าคิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราแต่ถ้าเราพูดไม่ดีคิดไม่ดีแบบทำให้จิตใจหม่นหมอง ซึมเศร้าหรือว่าโมโห อารมณ์หงุดหงิดสิ่งที่ไม่ดีเรื่องลบๆต่างๆนี่ มันก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาหาตัวเราง่ายๆแค่เราเปลี่ยนความคิดชีวิตเราก็เปลี่ยนค่ะเราเปลี่ยนความคิดให้เราคิดดีไว้นะคะค่ะวันนี้ครูถาก็มาส่งต่อความรู้เกี่ยวกับนิสัยที่ถ่วงความเจริญเนาะก็ไม่ทำในสิ่งนั้นแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามารับฟังหรือว่าฟังตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาฟังย้อนหลังนะคะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 7 นาฬิกานะคะเจอกัน 7 นาฬิกาขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ